สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับการอัปเดต Line นะครับ Line นะครับเวอร์ชันใหม่นะครับ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับจุดศูนย์ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์จุดศูนย์ นะครับเป็นเวอร์ชัน Line นะครับเวอร์ชันล่าสุดนะครับที่ Line ได้ Update มาให้นะครับนะ ในตัวเวอร์ชันใหม่นี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูนะครับพร้อมๆกันเลยนะครับ เข้าไปที่ แอป Line นะครับ เข้าไปเลยนะครับ ต่อมาให้มาที่ สามจุดนะครับตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าไปเช็คเวอร์ชันกันก่อนนะครับ ว่าของเราเป็นปัจจุบันหรือไม่นะครับ วิธีการเช็คก็เข้าไปที่สามจุดนะครับ แล้วก็เข้ามาที่การตั้งค่านะครับนะรูปฟันเฟืองนะครับ มาที่ประกาศก่อนนะครับนะเพื่อเข้าไป เช็คก่อนว่ามีอะไรใหม่ๆมาให้เราไหมนะครับ ติ๊กเข้าไปนะครับ ถ้าของใครที่มัน เป็น ยังไม่ได้ Update นะครับ ตรงนี้อาจจะมีตัวสีแดงๆนะครับ ที่เป็นบอกว่า new หรือว่าเป็น Update อะไรพวกนี้นะครับ ขึ้นมาให้นะครับถ้าใคร Update แล้วก็จะไม่ขึ้นนะครับ เราก็ลองเข้าไปนะครับ กดเข้าไปในเวอร์ชันที่มันเป็น ล่าสุดก่อนนะครับ ในในตัวเครื่องของเรานะครับ แล้วเข้าไปที่ Update นะครับ เข้าไปที่ตัว Update ตรงนี้นะครับ กดตามลิงก์เข้าไปเลยนะครับ มันก็จะเข้าไปสู่หน้าของ Google Play Store นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ Update นะครับ ตรงนี้จะเป็นขึ้นว่า Update นะครับ Update ก็ให้เรานะครับกด Update เข้าไปนะครับ ส่วนใครที่ Update แล้วนะก็กดเปิดเข้าไปนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูว่า Line เวอร์ชันในโทรศัพท์เรามันเป็นปัจจุบันหรือยังนะครับ เข้าไปที่เกี่ยวกับ Line นะครับ เวอร์ชันล่าสุดจะเป็นเวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์จุดศูนย์ นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ นี่คือเวอร์ชันที่ Update ล่าสุดนะครับของ Line นะครับ เวอร์ชันก่อนก็จะเป็น เจ็ดจุดเก้า นะ นี่ก็เป็น เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ เจ็ดจุดสิบ นั่นเองครับ มาดูว่าต่อไปมาดูว่า มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับ ในส่วนของหน้าหลักตรงนี้นะครับ ข้างบนไม่เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ เลื่อนลงมาตรงด้านล่างนะ จะมี ตัวที่เป็นแอปนะ Line แอปกับ Line Game นะตรงนี้นะครับ แล้วก็มีส่วนของเป็น Line Ad นะที่เชื่อมขึ้นมานะครับ Line Ad ก็เอาไว้ใช้สำหรับ เราเป็นร้านค้านะครับ หรือ เป็นมีสมาชิกมีคนติดตามนะเยอะๆแล้วนะก็เข้าไป Line Ad นะครับ มันจะง่ายต่อการแจ้งข่าวสารนะครับ ได้ทีละหลายๆคนนะครับนะไม่ต้องมาไล่แจ้งไล่แจ้งไล่แจ้งทีละคนนะครับนะก็จะมี Line Camera นี่เป็นของเดิมนะครับเว็บตูนของเดิม Line Store ของเดิมนะครับ อ่าแล้วก็มีเพิ่มเติมนะมาเป็นโทรโทรขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของเป็นตัวกล้อง บี หกหนึ่งสอง นะครับตรงนี้ นะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็เข้าไปดาวน์โหลดกันดูนะครับมาดูในส่วนของ Line แอปข้างบน ตรงนี้นะครับ เข้าไปลองดูนะก็จะมีแอปไหนที่เกี่ยวข้องกับ Line มากมายนะครับให้เราได้เลือกดาวน์โหลดมาใช้นะครับที่ เกี่ยวข้อง นะครับก็มีเยอะทีเดียวนะครับนะก็ไปเลือกดาวน์โหลดเอานะครับใครชอบอันไหนก็ดาวน์โหลดไปใช้กันได้นะครับนะต่อไปมาที่ Line เกมนะครับ เข้าไปก็ อาจจะมีเกมนะครับ ตัวเกมที่ ให้เลือกเล่นนะมากมายเหมือนกันนะครับสำหรับตัวเกมของ Line นะครับนะตัวเกมของ Line ก็ไปเลือกเล่นเอานะครับ ต่อมานะครับต่อมา มาดูของฟังก์ชันการโทรนะครับ ที่เลื่อนจากในแชทนะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับ มาอยู่ในส่วนของหน้าหลักนะครับ ก็เข้าตรงนี้ก็สามารถเลือกโทรได้เลยนะครับนะเลือกโทรตาม รายชื่อได้เลยนะครับ ก็สะดวก เพิ่มยิ่งขึ้น ในส่วนของตัวกล้องตัวกล้อง ตัวกล้องตัวนี้ ก็จะมีลูกเล่นนะครับเพิ่มขึ้นนะ ลูกเล่นของ บี หกหนึ่งสอง นี่ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับนะก็ถ้าใครอยากดาวน์โหลดมาใช้นะครับ ก็เข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับเข้าไปที่ Line แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ Line Camera ก็เป็นกล้องนั่นเองนะครับ Line Webtoon ก็จะเป็นพวกการ์ตูนนะครับ Store ก็เป็นพวกขายของนะครับในส่วนของหน้าหลักตรงนี้ ก็มีเปลี่ยนที่มีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ มาดูในส่วนของที่เป็นแชทนะแชทนะครับเมื่อเช้า วิดีโอก่อนนะครับผมได้แจ้งข่าวไปแล้วนะครับนะเกี่ยวกับการ โทรการไลฟ์นะครับการไลฟ์สดในกลุ่มนะครับ ส่วนการแชทนะก็จะมีการเพิ่มนะฟังก์ชันของที่เป็นการ ไลฟ์นะไลฟ์สดในกลุ่มนะครับขึ้นมานะครับ ผมมี คลิปนะแนะนำนะครับนะอยู่ในช่องของผมเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ใครอยากจะใช้งานนะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ มาในส่วนของ น่าจะไฮไลท์นะเป็นไฮไลท์ของ Line เวอร์ชันนี้นะครับ ก็คือ ในส่วนของการโพสต์นะโพสต์ replay นะครับโพสต์ replay เจ้าโพสต์ตัวนี้มันต่างกับการโพสต์นะแบบปกติยังไงนะครับนะปกติก็จะเป็นการโพสต์เรื่องราวเหมือนกับที่เราโพสต์นะใน Facebook นะครับ มีการแนบ รูปภาพ นะครับวิดีโอนะแนบได้อีโมจิต่างๆนะครับ ก็ข้อคงข้อความก็สามารถทำได้เหมือนกับใน Facebook ทุกอย่างนะครับแล้วมีการแนบลิงก์นะครับ แต่ที่ Line เสริมขึ้นมาก็คือตัวโพสต์ replay ตรงนี้นะครับ มันต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ พร้อมๆกันนะครับนะกดเข้าไปนะครับ เจ้าโพสต์ replay ตรงนี้ก็จะเป็นการโพสต์ที่เป็นหัวข้อนะเป็นหัวข้อนะโพสต์ที่เป็นเรื่องเฉพาะนะ อาจจะเป็นเรื่องของการ ทานอาหารการเล่นกีฬาอย่างเงี้ยนะครับเราโพสต์ไปแล้วก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่กำลังทำกิจกรรมเดียวกันอยู่เนี่ยเข้ามาร่วมนะครับในโพสต์นี้ ในโพสต์นี้นะครับ เราบอกว่าอะไรอ่ะอ่านหนังสือแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับแล้วเราก็เพิ่มกดที่รูปบวกนะครับแล้วก็จะมีให้เพิ่มรูปภาพนะ จากกล้องนะครับหรือจะจากในเครื่องโทรศัพท์หรือเราจะเพิ่มข้อความลงไปก็ได้นะเดี๋ยวหารูปหนังสือกัน ตรงนี้เอา แล้วก็เลือก ใครจะตกแต่งอะไรก็ตามใจชอบนะครับแล้วก็มีการเขียนคำบรรยายนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้ไปที่เพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับตรงนี้เสร็จแล้วก็กดโพสต์นะครับโพสต์ เรื่องราวของเรานะครับก็จะไปแชร์ บนไทม์ไลน์นะครับบนแชร์ในหน้าไทม์ไลน์นะครับถ้าเพื่อน ของเรานะครับอาจจะทำกิจกรรมเดียวกันอยู่นะครับอาจจะอ่านหนังสืออยู่เขาก็จะแตะเข้าไป เขาจะคลิกเข้าไปนะครับแล้วก็มันจะมีปุ่มให้เขาร่วมตรงนี้นะครับนะถ้าเขาอยากจะมาร่วมแชร์เรื่องราวของเขาด้วยนะครับในหัวข้อเรื่องการอ่านหนังสือนี้นะครับเขาก็สามารถกดเข้าร่วมได้นะครับ กดเข้าร่วมได้เลยเขาก็จะเลือกรูปภาพข้อความอะไรก็ว่าไปนะครับในส่วนของตรงนี้ ก็เป็นลูกเล่น ของการโพสต์แบบใหม่นะครับที่ Line Update มาให้ใช้นะครับเราสามารถลบได้นะครับให้เข้าไปที่สามจุดนะสามจุดตรงนี้ กดเข้าไป ก็สามารถลบโพสต์ได้นะครับลบโพสต์ได้ กดลบกดกดลบนะเท่านั้นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับ Line เวอร์ชันล่าสุดนะครับ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับก็มีลูกเล่นใหม่ๆนะเพิ่มเติมมาให้เล่นนะกันอีกแล้วนะครับนะก็คอยติดตามแล้วกันนะครับใครที่ยัง เป็นเวอร์ชันนะที่ยังไม่ใช่ เวอร์ชันล่าสุดนะครับนะก็อาจจะยังใช้ไม่ได้นะครับก็เข้าไป ดูได้นะครับกันในการ Update Line นะครับนะผมได้ทำวิดีโอไว้แล้วนะครับในช่องนะในช่องของผมนะครับ ก็เข้าไปดูวิธีการ Update ได้เลยนะครับก็ไม่ยากนะไม่ยาก สำหรับการอัปเดต Line นะครับ อัปเดตมาลองเล่นกันดูนะครับหรือใครคิดว่าไม่จำเป็นก็ <laughs> ไม่ต้องอัปเดตก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับในส่วนนี้ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะครับนะถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมไลค์แชร์นะครับนะถ้าใครอยากติดตาม เรื่องราว Update นะเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียนะครับ Facebook Line นะ หรือจะเป็นทิปเกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถกด ติดตาม Subscribe นะครับกันได้นะครับนะผมก็จะมี วิดีโอนะครับนะออกมาแบ่งปันนะครับอยู่เรื่อยๆนะครับอยู่เรื่อยๆนะ ก็เข้ามา Subscribe กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้อง หยุดไว้เพียงเท่านี้นะครับนะขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับนะ คลิปหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรมาแบ่งปันนะครับนะต้องติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ